สวัสดีค่ะ หลายๆคนคงรอวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ใช่ไหมคะ ว่าการเรียนการสอนเรื่องการรังสรรค์กลิ่นนั้น จะ จัดที่ไหน อย่างที่เชอรี่ได้โปรยไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยรูปภาพที่เป็นธีม Perfume in the Garden นั่นแปลว่าเชอรี่สรรหาสถานที่ในการเรียนการสอนจะต้อง เป็นสวนเท่านั้น ซึ่งณตอนนี้นะคะเชอรี่ก็ได้สถานที่เรียนแล้วนะคะ ซึ่งสัญญาไว้ว่าตกลงสถานที่ที่ไหนจะเข้ามาบอกนะคะ พบกันได้ที่ใกล้ๆร้านโชว์รูมของเชอรี่เลยนะคะ จะได้ นะคะเดินทางกันสะดวกนะคะ เดอะร้านชื่อร้าน Baker Cafe นะคะ ซึ่งร้านนี้ติดกับ คาเฟ่น้ำหอมเชอรี่เลยค่ะ ซึ่งลูกค้านั้นเดินทางสะดวกนะคะ มา จากทางไหนก็แล้วแต่นะคะ ลงเข้าซอยพระรามเก้า สี่สิบเอ็ด แล้วเลี้ยวขวาซอยแรก ร้านจะอยู่ซ้ายมือถึงเลยค่ะ จอดรถได้นะคะ ซึ่งการสอนครั้งนี้ เราจะแบ่งเป็นสองรอบ รอบเช้ากับรอบบ่าย การเรียนการสอนสอนเรื่องอะไรบ้างนะคะ สอนในการคิดสูตรก่อน สอนการดมวัตถุดิบนะคะ สอนการขึ้นสูตรนะคะ ว่าอะไรไปยังไงบอกที่ไปที่มาของเรื่องราวของน้ำหอม และหลังจากนั้นนะคะ เราจะแทรกซ้อนช่วงลงมือปฏิบัติด้วย การตลาดออนไลน์นะคะ ซึ่งเชอรี่ได้ เชิญโค้ชอ้นนะคะ ผู้ที่คอยดูแลนะคะ ให้กับเชอรี่ในเรื่องของในการทำ เอส อี โอ Google Facebook นะคะ TikTok นะคะ คนนี้แหละค่ะที่จะมาช่วยเชอรี่สอนเรื่องการตลาดออนไลน์ เห็นไหมคะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัว คุ้มมากๆเลยค่ะ ลูกค้าจะรออะไรอยู่อีกล่ะคะ รอบลงมือปฏิบัตินี้จะเป็นรอบที่โหดมากในการรังสรรค์กลิ่น เพราะกลิ่นมีมากมาย อ้อ ลืมบอก เรามีการสอนในการสกัดด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี้ยเวลาอาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำ แต่เชอรี่อัดแน่นเต็มที่นะคะ ระหว่างทางมึนหัวของว่างชากาแฟเครื่องดื่มอาหาร พร้อมนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะหิวจะโหยนะคะ และไม่ต้องกังวลว่าจะง่วงกาแฟดีเตรียมพร้อมไว้ต้อนรับ รับรองได้ว่าคลาสนี้คุณ จะเป็นน้ำหอมได้แน่นอน แต่เชอรี่ไม่สัญญาว่าคุณจะเก่ง คำว่าเป็นกับคำว่าเก่งไม่เหมือนกัน คุณจะเก่ง คุณต้องปฏิบัติทุกวัน ทำทุกวัน ฝึกทุกวันนะคะ ฝึกฝนตัวเองทุกวันนะคะ ฝึกตัวเองทุกวัน ทำทุกวันอยู่กับกลิ่น เหมือนที่เชอรี่อยู่กับมันทุกวัน จนมันเป็นเลือดเนื้อเชื่อไขของเชอรี่ไปส่วนหนึ่งแล้ว ไม่มีสิ่งใดได้มาโดยที่เราไม่ลงทุน เราอยากเก่งเราต้องลงทุน วันนี้เราอยากเป็นก่อน เราก็ต้องลงทุน ห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้คุ้มมากๆ รีบจองก่อนเต็ม เพราะว่า รับรองได้ว่าคลาสนี้จะทำให้คุณนั้น รู้เรื่องน้ำหอม ที่สุด ของที่สุดรับ ขอบพระคุณค่ะ